สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ผู้สุคนมาพอกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมจ้ามือนี่สาวพิกุลมีลวกหมึกกระดอง น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดทำเองเนาะค่ะพี่น้องคะผักชี อันนี้กับสลัดเนาะค่ะพี่น้องคะ สาวพิกุลไปซื้อมาโลละประมาณห้าร้อยบาทแช่แข็งเนาะจ้าพี่น้องคะ น้ำหนักก็หนักเป็นน้ำน้ำแข็งน้ำเนาะจ้า นี่แหละจ้าเพราะความอยากกินพี่น้องนานๆกินที่ไม่ได้กินซุมือดอกจ้า มาจากเบาๆหลายยายหาง เมืองน้ำจิ้มสาวพิกุลจ้ะเผ็ดเปรี้ยวหวานโอ้ยพุ่นนะ เห็นไหมจ้ะ อยู่เมืองนอกอยากกินอะไรก็ต้องตำเองเนาะค่ะตอนแรกว่าสิก่อไฟย่างแหละพี่น้องเอ้ย มันนี่โอ้ยมันหิวแห้งมันบ่ทันบ่ทันการแล้ว นี่จ้ะ เปรี้ยวหวานเค็มอร่อยอ่ะ อืม กรอบกรอบ จะไหนกินคือเขาบ่ กินยังไงดี จังสิบ่จ้า โอ้ยหลุดมือ แซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง มาได้จ้ามามามาสุภูสุคนพุ่นน่ะ ผักชี ผักชีอยู่นี่เขาบอกกินหากเพิ่นเลยจ้ะพี่น้องจ้าเขากินแต่ต้นแบบนี้เลยนะคะ จากหากมันอยู่ทางไหนวะจ้า ไปในเมืองมาพี่น้อง ไปซื้อซีฟู้ดนี่ละจ้ามากินเราก็ซื้อสลัดมาปลูกเนาะจ้ะ น้ำจิ้ม รสเด็ด อืม แซ่บ หอมบักนาวสดๆนะจ๊ะพี่น้องจ้า คันแม่นเอาไปย่างคือสิแซ่บข้างนอกหอม หมึกกระดองนะจ๊ะ กินแบบเกาหลีเกาหลีจังหน่อยเพิ่นแล้ว หนวดเพิ่มพี่น้อง กรอบกรึบกรึบ ถ้าแม่นมากินสดๆน่ะ ได้ขึ้นมาแล้วย่างกินสดๆอู้ยคือจะอร่อยเนาะจ้ะอันนี้เพิ่นแช่น้ำแข็งมาแล้วจ้ะ แช่แข็งแล้วจ้ะ แซ่บ เผ็ด ผักก็กรอบกรอบ เอากินน้ำมืออีกคำหนึ่งพี่น้อง คำโอะโอะ แซ่บ คลิปนี้สาวพิกุลขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ